ต่อไปนะคะ เรามาพิจารณาจากการนับเพิ่มทีละ หนึ่งพัน นะคะ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น ดังนั้นนะคะ พิจารณาได้ว่าเมื่อนักเรียนนับเพิ่มทีละ หนึ่งพัน จนครบ สิบพัน นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า หนึ่งหมื่น เขียนแทนตัวเลขไทยได้ว่า หนึ่งหมื่น เขียนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่า หนึ่งหมื่น ตัวอย่างนะคะ มีหนึ่งหมื่นสองครั้งเท่ากับ สองหมื่น มีหนึ่งพันสามครั้งเท่ากับ สามพัน มีหนึ่งร้อยสามครั้งเท่ากับ สามร้อย มีสิบ สี่ครั้งเท่ากับ สี่สิบ มีหนึ่งห้าครั้งเท่ากับ ห้า อ่า นักเรียนลองดูสิคะว่าทั้งหมดเราจะเขียนเป็นจำนวนได้ว่าอย่างไร ทั้งหมดนะคะมี สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ห้านะคะ เราเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า เขียนแทนตัวเลขไทยได้ว่า สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า และเขียนแทนตัวเลข เป็นตัวหนังสือนะคะ ได้ว่า สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปพิจารณานับเพิ่มทีละ หนึ่งหมื่น นะคะ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น และหนึ่งแสนนะคะ ดังนั้นเราจะพิจารณาได้ว่า เมื่อเรานับเพิ่มนะคะทีละ หนึ่งหมื่น จนครบ สิบหมื่น นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งแสน